ณวันหยุด วันแห่งการออกหมาย อากาศในเช้านี้ยังถือว่าเป็นช่วงฤดูหนาว ทุกๆคนต่างเดินทางด้วยความหวัง
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยเหมือนเดช แล้วคุณจะถึงจุดหมาย
เราใช้เวลาไม่นาน ก็ถึงจุดหมายปลายทาง
คุณมาถึงแล้ว
ทุกๆคนต่างเร่งรีบขมักเขม้นเพื่อเตรียมอุปกรณ์ และแล้วการเริ่มต้นของวันก็นับหนึ่ง อุปสรรคของวันนี้ก็คือพวกฝูงกุ้งขาวที่รอเข้ามาลุมกองเหยื่อ ดังนั้น ในการลงเหยื่อเราจะลงได้เพียงเล็กน้อย แล้วอาศัยวิธีการใช้กุ้งเกี่ยวชิ้นในการล่อปลา ตอนนี้ทั้งฝูงกุ้งและฝูงปลากำลังเข้าเหยื่อกันนัวเนีย ส่วนเหยื่ออ่อยที่ใช้ในการล่อปลา เราใช้หัวอาหารปัด ผสมกับลำบก เกี่ยวชิ้นตาเบ็ดด้วยกุ้งขาว และตกเพียงหนึ่งขอ เพื่อให้เราสามารถอ่านอาการทุ่นได้เฉียบคม พวกเรายังถือว่าโชคดี ที่นั่งฝั่งนี้ เป็นแดดในช่วงฤดูหนาว ซึ่งไม่แรงมาก ตอนนี้ก็มีฝูงปลามาวนเวียน สลับกับฝูงกุ้งขาวที่เข้ามารุมกองเหยื่อ บางครั้งในการตกปลาก็ต้องอาศัยความอดทน อาศัยวิธีการปรับแก้เกมต่างๆ เพื่อให้ได้ประสบความสำเร็จ อย่างเช่น อุปสรรคในครั้งนี้คือกุ้งขาว เราก็ต้องลงเหยื่อให้น้อยลงเท่าที่จำเป็น และใช้ชิ้นเกี่ยวกุ้งเป็นหลักในการให้ปลาเข้ามากิน จากนั้นเราก็รอจังหวะ และโอกาสนั้นก็มาถึง ช่วงน้ำเช้าหากปลาเริ่มกินแล้ว กินเบาละ เราต้องรีบเก็บปลาให้ไว เกี่ยวเหยื่อให้ไว ทำอะไรทุกๆอย่างต้องให้ไว เพราะว่าชั่วโมงน้ำเดือดนั้นมันพร้อมจะหยุดได้ในทุกๆเวลา โดยส่วนใหญ่แล้วชั่วโมงน้ำเดือดจะมีระยะเวลาไม่นานมากนัก โดยส่วนใหญ่เฉลี่ยแล้ว ชั่วโมงน้ำเดือดก็จะไม่เกิน1ชั่วโมง ช่วงในยามสายเป็นช่วงที่ฝูงกุ้งกำลังออกกินเหยื่อ และนั่นเองจึงทำให้มันเข้ามาแย่งเหยื่อที่ฝูงปลา โดยธรรมชาติของปลาบ่อเลี้ยง เมื่อยามสายปลาจะรวมฝูงและจะว่ายวนไปยังจุดให้อาหาร แน่นอนในจุดตรงที่ให้อาหารนี้ มักเป็นที่หมายปองและเป็นที่จับจองของนักตกรุ่นใหญ่ตอนนี้ฝูงปลาก็เข้าสลับกันกับฝูงกุ้ง เข้าเข้าออกออกก็ยังกินอยู่เรื่อยๆ ปลากินนิ่ม หากเรารอจังหวะมากเกินไป เราระแวงในตัวกุ้งว่ากุ้งจะมากวนเหยื่อ เราเผลอปล่อยไว้นาน พวกมันก็จะกลืนเข้าไปข้างในปากนี่แหละอาการของปลาเลี้ยงลำจะดูดเบา พฤติกรรมอีกอย่างหนึ่งที่เราพบประจำก็คือพวกมันกินลำเป็นอาหาร จึงทำให้ลักษณะนิสัยของพวกมันดูดเบาๆ กินเป็นละอองเข้าเหยื่อแบบเบียดๆไม่ดูดชิ้นเกี่ยวง่ายๆและในวันนี้มีฝูงกุ้งขาวจำนวนมาก หรือกลุ่มพวกเราเรียกมันฉายาพ่อหนวดงาม ตัวก่อกวน ยิ่งทำให้ฝูงปลาของเรากินเหยื่อช้าลง กินละเอียดมากขึ้น ในภาพรวมๆเช้านี้ก็ถือว่าพวกมันกินเหยื่อดี พี่ๆน้องๆเราที่มาวันนี้ก็คงได้สนุกสนานไม่น้อยในช่วงเช้าสภาพอากาศก็ถือว่าเป็นใจอย่างมาก มันไม่มีลม มีแสงแดดแค่อ่อนๆ อากาศตอนเช้าอุณหภูมิก็ราวๆ 22-23 องศา ซึ่งมันก็คือบรรยากาศในฝันของเหล่านักตกปลา สังเกตจากลักษณะการกินของมัน ถ้ามันมาเจอชิ้นเกี่ยวกุ้งของเรา มันจดจดจ้องจ้องระหว่างฝูงกุ้ง เมื่อจังหวะและโอกาสที่เหมาะสม มันจะดูดชิ้นเกี่ยวกุ้งเข้าไป แล้วก็วิ่ง เหยื่ออ่อยนั้นเราไม่ต้องกำบ่อยๆ นานๆครั้งลงเหยื่ออ่อยไปที เราตกโดยอาศัยชิ้นเกี่ยวกุ้งเปล่าๆ เพียงแต่สังเกตไปรอบๆบ่อ ตอนนี้ฝูงปลาเริ่มเข้าห่างตัวแล้ว นานานักตกปลาหลายท่าน เริ่มขยับขยาย เก็บของ เพื่อเตรียมที่จะย้ายไปบริเวณหัวบ่อ ณ จุดที่คิดว่าปลาจะรวมฝูงแล้วย้ายไป แต่นั่นเองบริเวณหัวบ่อ มีนักตกปลารุ่นใหญ่หลายๆท่านนั่งประจำหมดแล้ว ก็ยากสักนิดที่จะหาตำแหน่งที่นั่ง แสงแดดที่สาดส่องลงมา ระยิบระยับจับใจ สลับกับฝูงปลาเล็กน้อยใหญ่ที่เข้ามากินเบ็ด ก็ถือว่า วันนี้ เรามีความสุขไม่น้อย พวกเราคือนักตกปลา ในวันหยุดหรือวันที่มีเวลาว่าง ขอเพียงได้ออกหมาย ได้นั่งมองทุ่น ได้มองสาย แค่นั้นก็สุขเกินพอ ปลาพวกนี้มันยังแข็งแรง เนื่องจากมันยังได้อาหารที่ดี เวลาตกจะทำให้เรารู้สึกสนุกสนาน เพราะว่ามันต่อสู้กับเรา พวกมันยังคงตัวอ้วนอยู่ เพราะมันคือปลานิลหมัน แต่ถ้าหากมันโดนลากอวนแล้วเป็นการรบกวนทำให้มันมีความเครียด พวกมันก็อาจจะหลุดหมันได้ และนี่ก็คือเป็นที่มา ของการได้ตกบ่อเหมา เมื่อมีการลากอวนไปแล้ว ที่นักตกปลาส่วนใหญ่เข้าใจกันที่เรียกว่าตกปลาหางอวน วันนี้พวกเราสู้กันเต็มที่ เราสามารถเก็บปลาได้เฉพาะในชั่วโมงน้ำเดือด เพราะหลังจากนั้นเราไม่ได้ปลาอีกเลยจนเย็น การกระทำใดๆ ทุกอย่างย่อมมีความหวัง ย่อมมีเป้าหมาย มีทั้งสมหวัง มีทั้งผิดหวัง คละเคล้ากันไป ไว้เจอกัน คลิปหน้าครับ สวัสดี